ตั้งแต่เราเติบโตขึ้นมาก็รับรู้ว่าโลกของเราใบนี้มีทั้งหมด 7 ทวีป โดยประเทศไทยตั้งอยู่บนทวีปเอเชีย แต่ใครจะไปรู้ว่าอยู่มาวันหนึ่ง โลกกำลังจะมีทวีปใหม่เกิดขึ้น นั่นก็คือทวีปซีแลนเดีย และวันนี้พวกเรา EDU Hub จึงได้นำเรื่องราวทวีปที่ 8 ซีแลนเดีย มาฝากเพื่อนๆ แต่ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ บนโลกของเรานั้นมีส่วนที่เรียกว่าผืนน้ำและอีกสิ่งที่เรียกว่าผืนดิน แบ่งเป็นพื้นที่สัดส่วนชัดเจน โดยบริเวณผืนดินที่เชื่อมต่อกันเป็นแผ่นดินใหญ่ เราเรียกกันว่าทวีป ตั้งแต่กำเนิดโลกมาทวีปต่างๆ ก็เคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก จึงทำให้เกิดการแยกตัวของทวีปออกจากกัน หรือมีการชนกันของผืนแผ่นดิน จนรวมตัวกันเข้าด้วยกัน กลายเป็นรูปร่างลักษณะแผ่นดินจนเหมือนปัจจุบัน ในปัจจุบันนั้น โลกของเรามีทั้งหมด 7 ทวีป นั่นก็คือทวีปเอเชีย ทวีปยุโรป ทวีปแอฟริกา ทวีปแอนตาร์กติกา ทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปอเมริกาใต้ และทวีปออสเตรเลีย โดยทวีปที่มีพื้นที่มากที่สุดก็คือทวีปเอเชีย ซึ่งอยู่บนผืนแผ่นดินใหญ่ติดกับทวีปยุโรป แต่แล้วเร็วๆนี้ก็มีนักสำรวจพบว่าโลกของเราอาจจะกำลังมีทวีปที่ 8 นั่นก็คือทวีปซีแลนเดีย ทวีปซีแลนเดียเป็นแผ่นดินขนาดใหญ่ที่อยู่ในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งซีแลนเดียนี้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศนิวซีแลนด์ มีลักษณะเป็นแผ่นดินที่จมใต้น้ำ ซึ่งพื้นที่ที่จมใต้น้ำนั้นมีมากถึง 94% และมียอดภูเขาสูงขึ้นมาเหนือพ้นน้ำขึ้นมากลายเป็นเกาะ ซึ่งเราเรียกว่าเกาะเหนือ เกาะใต้ และเกาะนิวแคลิโดเนีย โดยบริเวณที่เรียกว่าซีแลนเดียนี้มีพื้นที่ประมาณ 4.9 ล้านตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 2 ใน 3 ของทวีปออสเตรเลีย มีนักธรณีฟิสิกส์ได้คาดเอาไว้ว่าบริเวณนี้อาจจะเคยกลายเป็นเปลือกโลกมาก่อน และพื้นที่ที่จมน้ำถึง 94% นั้นอาจจะเคยอยู่เหนือน้ำทะเลมาก่อน แต่เมื่อเกิดการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกหรือสภาวะต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับโลกนั้นทำให้น้ำทะเลสูงขึ้น จึงทำให้แผ่นดินใหญ่ของซีแลนเดียนั้นจมหายไปในทะเล โดยนักวิทยาศาสตร์ได้บอกอีกว่าซีแลนเดียมีความเหมาะสมที่จะเป็นทวีปมาตั้งแต่ 2 ทศวรรษที่แล้วแล้ว และเพื่อหาคำตอบในเรื่องราวเหล่านี้ พวกเขาจึงได้รวมตัวทีมนักวิทยาศาสตร์ถึงจำนวน 30 คน รวมตัวกันออกเดินทางสำรวจ เพื่อค้นหาคำตอบเกี่ยวกับทวีปซีแลนเดีย และศึกษาประวัติศาสตร์ของพื้นที่ซีแลนเดียที่จมอยู่ใต้น้ำทะเล เพื่อที่เขาจะได้พิสูจน์สมมติฐานที่ว่าการเคลื่อนตัวในลักษณะมุดลงของแผ่นเปลือกโลกเมื่อหลายล้านปีก่อน ซึ่งทำให้เกิดภูเขาไฟในหลายๆทวีป อาจเป็นตัวการที่ทำให้พื้นที่ของทวีปซีแลนเดียนั้นจมหายไปในทะเล เมื่อนักธรณีฟิสิกส์ได้นำหลักการทางธรณีวิทยามาวิเคราะห์ โดยวิเคราะห์จากความสูงสัมพัทธ์ของแผ่นดินที่โผล่พ้นน้ำออกมาเป็นเกาะ รวมกับข้อมูลความหนาของชั้นหินต่างๆ และความหนาของแผ่นเปลือกโลก มาวิเคราะห์ร่วมกับขนาดพื้นที่และชิ้นส่วนของทวีปโบราณ ประกอบกับแผนที่ดาวเทียม และแผนที่ความโน้มถ่วงของมหาสมุทร จนวิเคราะห์ออกมาได้ว่าซีแลนเดียควรจะเป็นทวีปใหม่ของโลก ซึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเข้าใจว่าทวีปน่าจะต้องเป็นแผ่นดินใหญ่ที่อยู่เหนือน้ำทะเลเท่านั้น แต่นักสำรวจเหล่านี้คิดต่างไปจากเรา เขาใช้คุณสมบัติการเป็นทวีปบางข้อ ซึ่งเพียงพอต่อการสถาปนาว่าซีแลนเดียนั้นที่พื้นที่ส่วนใหญ่จมอยู่ใต้ทะเล สามารถเป็นทวีปที่ 8 ของโลกได้ โดยคุณสมบัติตามหลักวิทยาศาสตร์ที่พวกเขาได้คิดกันเอาไว้ มีดังนี้ 1. คุณสมบัติเรื่องระดับความสูงเหนือบริเวณโดยรอบ 2. ลักษณะเฉพาะทางธรณีวิทยา 3. พื้นที่ที่อยู่ชัดเจน 4. พื้นดินเป็นเปลือกโลกที่มีความหนากว่าพื้นทะเลทั่วไป และที่สำคัญนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจได้ยืนยันว่าดินแดนของซีแลนเดียนั้นถึงแม้จะจมน้ำแต่พื้นดินก็ไม่ได้แยกออกจากกัน มันมีความสัมพันธ์กันในการเชื่อมต่อและการแยกออกจากกันของเปลือกโลกในอดีต โดยนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจอาจจะต้องหาข้อมูลและทำการศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องราวเหล่านี้อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ทวีปซีแลนเดียก็ยังอยู่ในช่วงของการศึกษาและการทำวิจัยต่างๆ ซึ่งยังไม่ได้รับรองว่ามันเป็นทวีปที่ 8 อย่างจริงจัง เอาเป็นว่าหากมีการประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไร หนังสือเรียนคงต้องเปลี่ยนแปลงเนื้อหาในเรื่องนี้ทันที เพราะว่าโลกของเรานั้นจะไม่มีแค่ 7 ทวีปอีกต่อไป แม้น่าอิจฉาบริเวณฝั่งตอนใต้ของมหาสมุทรแปซิฟิกของเราจริงๆนะคะเพราะว่ามีพื้นที่ไม่เท่าไหร่ก็กลายเป็นทวีปออสเตรเลียแล้ว แถมพื้นที่ของออสเตรเลียก็ยังจะถูกแบ่งออกไปเป็นทวีปซีแลนเดียในอนาคตอีก แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าการค้นพบในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษย์เราที่โลกของเรานั้นอาจจะมีปริมาณพื้นแผ่นดินบนเปลือกโลกเพิ่มขึ้นมาอีกส่วนหนึ่ง และเพื่อนๆล่ะคะ คิดยังไงบ้างเกี่ยวกับทวีปที่ 8 นี้ เพื่อนๆคิดว่าซีแลนเดียมันพอจะมีคุณสมบัติเป็นทวีปที่ 8 ของโลกได้หรือเปล่า มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ และสำหรับเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากก็มีเพียงแค่นี้ แต่ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ สามารถติดตามเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจ และบทความอื่นๆได้ที่ blog.eduhub.tv นอกจากนี้ยังสามารถติดตามพวกเราได้ที่ Instagram Facebook Line และ Twitter สุดท้ายนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าสนใจของโลกและจักรวาล และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดการรับชมครั้งต่อไป